เนียวฝั่งนี้ยังไม่ค่อยได้เลยเนียวเนี่ยฝั่งนี้
ต้นตาหนู Tewnew Channel
สวัสดีค่ะสวัสดีครับวันนี้สวัสดีค่ะพี่เมย์วันนี้หนูจะมาทำอะไรครับ
นี่คือ
นี่คือ
ของเรา
ชุดเครื่องสำอางสำหรับเด็กให้เพื่อนดูกันครับอาเนล นี่ แต่พี่เมย์จะแต่งหน้า
ทำไมหนู
อ้าว อานิวแต่งหน้าให้พี่เมย์สิ
ไม่หนูจะแต่ง
อย่าหนูต้องอย่าปนกันนะคะหนูต้องอย่าปนหลับตาให้อานิวทาให้ หลับตาค่ะต้องหลับตา ต้องอย่าปนสีกันนะ คิ้วสีนั่นน่ะลูก เอานิวแต่งหน้าให้พี่เมย์
ให้เขาดีกว่ากัน
ทางนี้ด้วยต้องเสมอเสมอกันนะ เวลาเขียนน่ะสีข้างซ้ายกับข้างขวาสีต้องเท่าๆกัน อ๋อนิวก็แต่งหน้าเหมือนกัน <laughs>
แม่ หนูอยากเอาหัวใจใหญ่
นี่สำหรับเด็กค่ะ นี่คือสำหรับเด็ก
นี่เราดาว
สวยไหม สวยไหมคะ
หนูเอาสีนี้ค่ะ
ทาค่ะ
หนูลอยกันเลยดิ
ไหน พี่เมย์ทายังไงพี่เมย์เอาอันไหน ทาค่ะ นี่ต้องทาแบบนี้ไหน สีชมพูนี่ หลับตา อันนี้ก็ช่วย หันมาทางโน้นหันมาทางโน้น ทางนี้เอาเนวทาทางนั้น ทาแก้มด้วย <laughs> อันตรายไหมครับอันนี้
ไม่
เป็นของเด็กค่ะ เป็นของเด็กไม่อันตรายทาแก้มด้วยนะ อันนี้ก็ทาเหรอลูก ทาให้พี่เมย์ สวยยัง <laughs> สวยยังสวยยัง ฮะพี่เมย์สวยยัง ไหนโอ
แม่เปิดอันนี้
้ ฮะอันนี้หนูก็หมุนสิลูกเดี๋ยวแป๊บนะ
ตรงนี้ นี่ใช่ไหม นี่
โอเค
หนูอยากได้ดาวค่ะ
นี่ต้องเป็นอย่างนี้อ้าว โอเค แต่งหน้าให้พี่เมย์ด้วยพี่เมย์ให้อันนี้แต่งหน้าให้ เนียวฝั่งนี้ยังไม่ค่อยได้เลยเนียวเนี่ยฝั่งนี้
ต้นตาหนู
<laughs> สวยยังสวยยัง ต้องเงยนิดหน่อยเงยให้อานิวมองเห็น โน่นโอเคเงยให้อานิวมองเห็นว่าจะทาแบบไหน ทาแก้มให้ยัง
หนูอยาก
สวยยังไหนดูสิ สวยยังคะ
มาดูด้วย
<laughs> ไหนพี่เมย์ไหนเงยหน้าขึ้นมา เอาทาให้พี่เมย์
คิ้ว ฮะ
ฮะพอแล้วเหรอ
ตานิว
ฮะ
ตานิว
สีชมพู นิวบ้างอ่ะ <laughs> นิวกระทา โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ
กันค่ะ ค่ะกดติดตามกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้น้องออนิวกับน้องตังเมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ